สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ทางร้าน VS Light and Sound นะครับ มาเย็นกันเลยนะครับผม วันนี้ทางร้าน VS Light and Sound จะมารีวิวในส่วนของตัวปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ Sequence นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Sound Best รุ่น เอส พี หนึ่งศูนย์แปด วี แอล นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ทางร้านจะให้ดูหน้าตาและการทำงานกันเลยนะครับผมว่าทำงานยังไง อ่ะ ทางร้านทำการเปิดนะครับ สวิตช์ power นะครับผม อ่ะ ต่อไปทางร้านจะปิดในส่วนของปุ่ม power นะครับ ตัวไฟก็จะค่อยๆดับไปถึงเลขหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวปลั๊กเสียบไฟนะครับทั้งหมด สิบ ตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับทนกระแสได้ถึง สามสิบ แอมป์กันเลยนะครับผม สามารถใช้ได้กับ power amp แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ทางร้านให้รีวิวดูในส่วนของตัวหน้าตานะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังกันเลยนะครับผม ตัวนี้คือด้านหลังนะครับ จะมีในส่วนของตัวปลั๊กเสียบนะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ด้านหน้านะครับจะมี สอง ตัวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม